เนื้อหางเคหางลำครับ หางเคหางลำ แล้วก็ เนื้อเสือหรือเนื้อเอวข้าวครับ ประมาณนี้ คะน้าครับ ริ้วครับคะน้าริ้วครับ ดอกจอครับ ประมาณนี้สำหรับวันอังคารนะครับผม ไปเรียบร้อย อันนี้ เนื้อลาบครับเนื้อลาบเนื้อซอยจุครับผม เอ ประมาณนี้ทุกเช้านะครับสวยสดหมดทุกวันมือเก่าครับผม ต่อด้วย อ่าไป โอกดีครับ ไป ครับผม ลาบสุก รวมๆนะครับผมมีอย่างก็รวมไปเลยครับ ใส่เนื้อติดมันใส่ใส่ใส่ไข่หลังใส่ไข่หำครับผม หรือจะ ใส่ม้ามก็ได้ครับผม อ่า ได้หมดนะครับ รวมๆนะครับ สูตรนี้ แซ่บเพื่อกันไข่หำไป ลงหม้อครับผม ไปเตรียม ติดแก๊ส อันนี้ให้กินเขานะครับเฮ็ดขายกับมีนะครับเด้อขันยีสร้างก็ได้นะครับผมเด้อ อันนี้น้ำซุปครับตัวเดียวเดียวมื้อนี้ได้อยู่นะครับเด้อ เดือดเดือดเลยครับต้มข้างในเนื้อครับผมไปครับ เดือดจัด ลง อ่าครับผม นี่สุกความหามนะครับมันจังบอเหนียวไหลนะครับ ความเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่าไปครับต่างสีสันเพิ่มความ สวยนะครับผมรสจีดจัด ไปเช่นเดิมไปลงหม้อครับผม ไปสู้ครับสู้รสครับผม ข้าวคั่วครับ พริก บ่ต้องเผ็ดหลายครับผม มะนาวครับน้ำมะนาว น้ำปลาครับ ต่อด้วยน้ำมะนาวลูกครับผมมะนาวลูกครับประมาณนี้ เอาแบบพวกผมนะครับ ใบมะกรูด รวม แขก หรือหอมแดงก็ได้ครับตัวทั้งร้านใส่หอมแขกนะครับ หอมหัวใหญ่แหละ คนคูเล่คูเล่ประมาณนี้หน้าตา ไปลงจานครับ นี่ แซ่บคือเก่าครับผมแบบนี้สั่งได้นะครับเด้อ นี่อันนี้เฮ็ดกินนะครับผมเนี่ย เรียบร้อยเลยนี่ครับนี่ ขีดเพียสามครับออมครับออมรวมนะครับผม น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกนะครับ เล่นสูตร เล่นสูตรเร็วเลยครับผม ไปครับ ตะไคร้ครับ บักเขือเปราะครับ อ่ะไปครับติดมันครับ ติดมันใส่พอประมาณครับผมออมครับผมประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ ม้ามครับ เคียงในครับ ไข่ลังครับ เสร็จแล้วครับประมาณสูตรสำนีนะครับผมหรือเอาระบุเอาแต่ละเมนูก็ได้ครับผมติดแก๊สครับ อ่าครับผมต้มเครื่องในครับ ต้มเครื่องในต้มน้ำครับผม ผมผมครับต้มเครื่องในรวมครับผม นี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับประมาณนี้เครื่องในรวมไปปรุงครับผม ขี้เพี้ย ดีเพิ่มความขมครับน้ำปลาเพิ่มความนัวความเค็มนะครับ ตามด้วยบักพริก ไม่สู้ครับผม แค่นี้ก็ซ้ำเรียบร้อยเลยครับเนี่ยเออต้มเครื่องในขมนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย ไปเอาถ้วยมา ไปเรียบร้อยได้ครับเนี่ยต้มเครื่องในเพราะว่าน้ำซุปเขาปรุงเรียบร้อยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ โอ้เทลงกรอกกรอกเลยครับ อ้าว ไปครับ เอา ออมรวมครับผักอีเลือดใส่ผักครับผมที่เราอีตู โหระพาครับผม น้ำคลุกคลิกนะครับผม ห่อนฮ้อน ห่อนฮ้อนนี่ เลือดลงไป นี่ประมาณนี้ อย่างนี้เขาเอิ่นอ่อมเครื่องในรวมนะครับผมจากรวมมีอย่างได้ครับผมหรือระบุเป็นไข่หลังหรือม้ามหรือติดมันหรือเครื่องใน แยกก็ได้ครับผม ไปครับลงถ้วย ไปครับ นี่ ทั้งติดมันทั้งเครื่องในนี่ก็แซ่บสุดเท่านั้นตัวครับผมนี่ มันก็แค่นั้นแหละโอ้ยไป ครับ